จบไปสดๆ ร้อนๆ ค่ะกับงานเสวนา MIT Media Lab Southeast Asia Forum ที่จัดขึ้นณอาคาร True Digital Park เมื่อวันที่ 19-20 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยงานนี้นับว่าเป็นงานเสวนาระดับนานาชาติ มีแขกรับเชิญพิเศษจากหลากหลายอุตสาหกรรม และจากสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์หรือว่า MIT มาเล่าทิศทางเทคโนโลยี เพื่อมนุษยชาติในอนาคต ให้ได้ฟังกันแบบเจาะลึกเลยทีเดียวค่ะสำหรับธีมงานในปีนี้ก็คือ Elephant in the Room หรือว่าช้างในห้อง ซึ่งในที่นี้เป็นการพูดเชิงอุปมาอุปไมยหมายถึงแม้มีปัญหาที่ส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง แต่ทุกคนกลับละเลยสิ่งนั้นไปโดยไม่ทำอะไร ซึ่งในครั้งนี้ รองศาสตราจารย์ ดรเดวา นิวแมน ผู้อำนวยการของ MIT Media Lab หรือห้องปฏิบัติการวิจัยของ MIT และอดีตรองผู้บริหารขององค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติ หรือ NASA ซึ่งถือเป็นบุคคลชั้นนำในวงการเทค ร่วมขึ้นพูดบนเวทีด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งดรเดวา นิวแมนบอกว่าธีมงาน Elephant in the Room สำหรับเธอนั้น หมายถึงการร่วมมือกันเพื่อก้าวผ่านความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ เพื่อหาแนวทางให้มนุษย์สามารถใช้ชีวิตร่วมกับธรรมชาติได้อย่างลงตัว
The big elephants in the room that we want to all work together. Elephant in the room helps us think about humanity's greatest challenges and how we think beyond them, to think about a very positive future for humanity living in balance with nature.
นอกจากนี้แขกรับเชิญพิเศษยังได้ผลัดเปลี่ยนกันขึ้นมาแสดงวิสัยทัศน์ และอนาคตของเทคโนโลยีในหัวข้อต่างๆ เช่น ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เทคโนโลยีโลกเสมือนจริง Hybrid Realities การเพิ่มพูนความคิดสร้างสรรค์ด้วยเทคโนโลยี Augmented Creativity และการแพทย์แห่งอนาคต Cyborg Health ซึ่งหัวข้อ Cyborg Health นี้ได้พัดหรือว่า PP ชาวไทยคนแรกในสาขา Fluid Interface ที่เป็นการศึกษาและออกแบบปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับ AI Human AI Interaction Biodigital การผสมผสานระหว่างชีววิทยาและดิจิทัล และการศึกษาเฉพาะบุคคล Personalized Education จาก MIT Media Lab ให้เกียรติมาบอกเล่าเรื่องราวการรวมหุ่นยนต์ คนและการแพทย์เข้าไว้ด้วยกันด้วยค่ะ
เทคโนโลยีเนี่ยแค่ทำให้หมอเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น เข้าใจร่างกายของผู้ป่วยได้ดีมากขึ้น แล้วก็นำมาสู่ผลลัพธ์การรักษาที่น่าจะดีขึ้น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราไม่จำเป็นต้องสร้าง AI ที่เหมือนมนุษย์ แต่สร้าง AI มาเพื่อเพิ่มศักยภาพมนุษย์
สำหรับงานเสวนาในครั้งนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือระหว่าง KBTG หรือบริษัทกสิกร Business Technology Group บริษัทเทคโนโลยีในเครือกสิกรไทย ร่วมกับพันธมิตรจากหลากหลายองค์กร ธนาคารกรุงเทพ True Corporation MIT Alumni Association และ MQDC เพื่อเป้าหมายในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนไทย ไปสู่วงการเทคโนโลยีระดับโลก
True นี่เราเป็นสมาชิก Industrial Liaison Program ILP ของ MIT อยู่ตลอดนะร่วมกับทางเครือของ CP ด้วยนะครับ เราก็จะได้เทคโนโลยีไอเดียใหม่ๆ เข้ามาอยู่ตลอดเวลาประโยชน์ของมันเนี่ยผู้ที่มาฟังหรือบริษัทต่างๆ ที่มาฟัง ผมหวังว่าเขาจะ inspire ได้รับ inspiration จากงานเนี้ยว่าเราสามารถทุกคนสามารถจะสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ได้ แล้วคนเหล่านี้จะออกไปเปลี่ยนสังคม
MIT Media Lab คือหน่วยงานหนึ่งของ MIT หรือสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์ มหาวิทยาลัยชั้นนำของสหรัฐอเมริกา ก่อตั้งเมื่อปี 1985 เน้นการวิจัยด้านวิทยาศาสตร์ วิศวกรรม การออกแบบ และศิลปะ โดยนับว่าเป็นศูนย์วิจัยที่มีอิทธิพลต่อทิศทางของเทคโนโลยีในแต่ละยุคแต่ละสมัย เช่นการคิดค้นระบบหน้าจอสัมผัส ซึ่งตอนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของอุปกรณ์ทั่วโลก ดังนั้นสิ่งที่คนไทยและผู้ร่วมงานได้รับในครั้งนี้ จึงไม่ได้มีเพียงแค่องค์ความรู้ แต่ยังเป็นการเปิดโอกาส สร้างคนเพิ่มทักษะต่อยอดสู่การพัฒนาประเทศอีกขั้นหนึ่งด้วยค่ะ
ขอบคุณที่รับชม TNN Tech Reports นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดรวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ